สวัสดีครับพี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับรถยนต์มือสองดีออโต้กรุ๊ปครับผม
สวัสดีครับเซลตุ้ยนะครับสวนวิรานันท์นะครับรถมือสองดีออโต้กรุ๊ปครับผม
ครับวันนี้นะครับพี่หนุ่มนะครับไม่ได้มาคนเดียวละวันนี้มีน้องตุ้ยมารีวิวด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับพี่หนุ่มมีรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งมาถึงเลยนะครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศที่เรารีวิวเนี่ยเรารีวิวตรงไหนครับตุ้ย
รีวิวในศูนย์ซ่อมครับผมเป็นศูนย์อะไรครับผม
ศูนย์ซ่อม เป็นศูนย์อะไหล่ของของ
นิสสันเลยครับผม
สยามนิสสันนะครับอุบลนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับวันนี้พี่หนุ่มได้รถมาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Isuzu D-Max เนาะนะฮะ สองจุดห้า นะครับ Hi-Lander นะครับ X Series เนาะนะฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นปีอะไรครับตุ้ยคันนี้ที่พี่หนุ่มได้มา
เป็นปีสองพันสิบครับผม
สองพันสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่ารถเนี่ยเป็นสีดำนะฮะปี สองพันสิบเลยแล้วก็รถเนี่ยจะบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรถลำดับเดียวออกป้ายแดงเลยนะคือเป็นรถมือเดียวเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะหรือว่าง่ายๆที่เขาเรียกกันว่ารุ่นไฟข้าวหลามนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นอ่าตัว
ใช่
X Series เนาะตุ้ยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นรุ่นท็อปๆเลยเนาะ
ใช่ครับผมเป็นตัว
นะครับ
X Series เลย
แล้วก็เป็นสี่ประตูด้วยนะครับไม่ได้เป็นตัวแคปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า X Series ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ
เรามาดูโซนด้านหน้าครับผมโซนไฟด้านหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟรูปข้าวหลามตัดนะครับผมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับระบบโปรเจคเตอร์เลย
อ่าฮะ อ่าที่เขาเรียกว่าโฉมข้าวหลามตัดเพราะว่าตัวไฟนี่เองนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วตัวไฟเนี่ยเป็นระบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับโปรเจคเตอร์มีข้อดียังไงครับตุ้ย
ใช่ครับผม จะส่องแสงนะครับผมก็คือว่าสว่างมากนะครับผม
แล้วก็ให้ลำแสงที่พุ่งเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็สว่างแล้วก็สวยงามด้วยนะครับอ่ะด้านหน้า
ครับผม มากระจังหน้าครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสองชั้นนะครับผม
ครับ
นะครับผมแล้วก็มาพร้อมนะครับกับไฟตัดหมอกด้านนี้เลยนะครับผมสวยมากครับผม
อ่า
อ่านะครับผมแล้วก็แล้วก็กระจังหน้าด้านล่างนะครับเป็นกระจังหน้าสีเทานะครับผม
ครับผม ครับตัวนี้
ตัดกับสีรถสีดำ
ใช่ครับก็จะตัดตัดด้วยสีเทานะครับคือตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัวนี้เขาจะตัดด้วยสีเทามาทำให้รถเนี่ยมาดูสปอร์ตมากขึ้นเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขยับมาดูทางด้านซ้ายกันนะครับผม
โอเคครับ
ด้านข้างนะครับ X Series เนี่ยตัวนี้นะครับปี สองพันสิบ เนี่ยเขาก็ให้เป็นล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กมาแล้วนะครับนะครับแม็กตัวนี้คือขนาดใหญ่อยู่ที่
ใช่ครับ
สิบหก นิ้วนะครับ
ครับผม
ใช้ยางอยู่ที่ สองสี่ห้า นะครับ เจ็ดสิบ นะครับขอบ สิบหก อันนี้ก็เป็นแม็กคู่ตัวมากับรถเลยนะครับผมเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มไปดูทำความสะอาดให้อีกทีนะครับตัวยางเนี่ยก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับก็ยังมีดอกใช้ได้อีกสักปีหนึ่งเนาะนะครับผมอ่ะเลื่อนมาด้านข้างครับตัวนี้นะครับตุ้ยอ่าไฟเลี้ยวนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างนะครับผม
กระจกแล้วนะครับผมแล้วก็มี wording Hi-Lander ตรงนี้นะครับ
อ่า
นะฮะ
ครับผม
ก็แสดงว่ารถตัวนี้นะครับเป็นตัวสูงนะครับไม่ใช่ตัวต่ำเนาะนะครับเพราะว่าเป็น Hi-Lander นะครับเป็นรุ่นสูงนั่นเองนะครับขยับมานะครับด้านข้างตัวนี้ฟิล์มเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
มีฟิล์มมาให้แล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ
ใช่
ติดอะไรเพิ่มเติมมาครับตัวนี้ก็
อันนี้เป็นคิ้วรถครับ
อันนี้ก็เป็นคิ้วนะครับติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มมาให้ด้วยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมือจับนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับมือจับตัวนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับผมตัวล่างครับตุ้ย
ใช่ครับ ตัวล่างนะครับจะมีเป็นอ่าคิ้วด้านล่างครับเป็นสเกิร์ตด้านล่างเป็นโครเมียมเหมือนกันครับผม
ใช่ ฮะตัวนี้เขาเรียกว่าคิ้วกันกระแทกเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
คิ้วกันกระแทกประตูตัวนี้นะครับอ่ะพี่หนุ่มให้ดูชัดๆนะครับโครเมียมยังใสๆอยู่เลยนะครับตัวนี้นะฮะอันนี้คือของอ่าใช่ตัวตัวนี้จะเป็นของที่ติดมากับรถเลยครับลูกค้านะครับนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้
อันนี้ถือว่าใหม่ ใช่ครับ บันไดครับผม
อืม
บันไดนะครับเป็นบันไดเหยียบสีดำนะครับตัดด้วยขอบนะครับข้างๆเป็นขอบโครเมียมนะครับผม
ใช่ครับ
อ่า
อ่าตัวหัวตัวเนี้ย นะฮะก็จะเป็นโครเมียมเพื่อให้มันเข้ากันกับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นบันไดศูนย์นะครับก็จะแข็งแรงนะครับอ่าแข็งแรงนะครับเหยียบขึ้นได้เลยนะครับผม
ใช่
อ่า
โอเคครับผม
โอเคนี่เลยครับ อ่าตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยยังดูแบบเรียบร้อยมากเพราะว่าอ่าตัวนี้รถไม่ได้บรรทุกหนักมาจะฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับพอดีพี่หนุ่มเพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ล้างมารีวิวเลยนะครับ
Okay.
เป็นแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะครับของอีซูซุเลยนะครับตัวนี้แข็งแรงครับนั่งได้นะครับผมนะฮะนั่งนั่งแบบนี้ได้เลยนะครับเปิดฝาท้ายนั่งได้นะครับผมตัวนี้เขาให้ option อะไรมีครับตุ้ยด้านท้าย
อย่างแรกนะครับผมจะเป็นกล้องมองหลังตัวนี้นะครับที่จับด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม
เป็นโครเมียมเนาะตัวนี้ก็คือมือจับประตูเนี่ยเขาเป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมือจับด้านท้ายเนี่ยเขาใส่เป็นโครเมียมให้ด้วยนะครับอย่างที่น้องตุ้ยบอกตัวนี้ครับเขาก็จะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นกล้องถอยที่ติดมาจากโรงงานนะครับผมลูกค้าอันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มมาเนาะนะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือ
ใช่ครับ ใช่
wording นะครับ สองจุดห้า
ใช่ครับ
นะครับ นะครับเครื่องเป็น ดี ดี ไอ นะครับ i-Tech แล้วนะครับผมก็เป็นเครื่องที่แบบรุ่นที่เขาพัฒนามาแล้วของ D-Max นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับรุ่นพิเศษนะครับ X Series นะครับติดมาให้เรียบร้อยเนาะนะครับผม
ใช่
พี่หนุ่มจะบอกว่ารถคันนี้นะครับเดิมตอนพี่หนุ่มได้มาเนี่ยรถสีดำเนี่ยก็จะเป็นรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับของเราเองเนี่ยนอกจากมีอู่ตรงนี้แล้วนะครับเรามีอู่สีด้วยนะครับพี่หนุ่มก็เลยจัดการนะครับเอาตัวนี้ไปทำอะไรตู้ทำสี
อ่า ใช่ครับผม
เก็บสีให้เรียบร้อยครับผมอันนี้ก็จะไม่มีตำหนิมีรอยอะไรเลยนะครับขนแมวก็ไม่มีนะครับแต่จะบอกว่าเราใช้สีนะครับของอู่มาตรฐานของเราเลยนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนมาดูด้านข้างเรื่อยๆนะครับนี่ฮะนี่ฮะล้อแม็กสิบหกนิ้วนะครับเนี่ยฮะแล้วก็บันไดข้างเหมือนกันนะครับคิ้วกันกระแทกเหมือนกันนะครับตัวรถภายนอกนะครับของ Isuzu D-Max ก็จะประมาณนี้เนาะตุ้ยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูข้างในกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปดูตำหนิรถกันด้วยอ่ะเราไปดูข้างในกันเลยโอเคตัวนี้เจ้า
โอเคครับ
X Series นะครับก็ภายในเนี่ยจะคุมโทนด้วยสีดำเนาะ
ใช่
ให้ลุคของรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับด้วยตัวตัดสีแดงทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่าจะเป็นเบาะนะครับแผงข้างประตูนะครับผมตัวนี้นะครับนะฮะเบาะก็จะเป็นสีแดงนะครับคือเอาสีดำมาตัดกับสีแดงนะครับทำให้รถเนี่ยมีลุคสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มขอขึ้นไปนั่งข้างบนหน่อย
ใช่ครับ
โอเคมานะครับผมนะฮะ D-Max นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมแอร์มันต้องเป็นกลมๆแบบนี้ นี่ฮะทุกรุ่นเลยนะฮะมันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เนาะนะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีสี่ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ ถัดจากตัวแอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ อ่าซีดีนะครับผมนะฮะแล้วก็วิทยุนะครับผมแล้วก็ตัวนี้รวมถึงกล้องหลังก็แสดงผลตรงนี้ให้ด้วยเนาะนะครับนี่ซีดีเรากดปุ๊บ นี่เลย นี่นะครับเราก็ใส่แผ่นซีดีไปนะครับตัวนี้ก็จริงๆตัวนี้ดู ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับเป็นระบบ Dolby เลยนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเค ปุ๊บนะฮะตัวนี้ลูกค้าอยากให้ลูกค้าดูนะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยใช้รักษามากพวกพวกอ่าตัวที่เป็นอ่าอ่าสีเทาเงินตัวนี้ยังไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยนะฮะยังเป็นใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมเนี่ยเลื่อนลงมานะครับตำแหน่งปุ่มแอร์นะครับต่างๆไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานดูแลรักษาดีมากนะครับถนอมมาดีมากนะครับนะครับภายในเลื่อนลงมาก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ตรงนี้เนาะนะครับผมนะฮะตำแหน่งวางแก้วเท้าแขนกลางนะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะนะครับอยากให้ลูกค้าดูข้างบนอ่ะดูตรงนี้อันเนี้ย รถสิบปีนะครับจะบอกลูกค้านะปีสองพันสิบรถสิบปี ถุงยังไม่แกะเลยนะครับผมยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเนาะตุ้ยเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะยังดูดีมากนะครับตัวนี้แล้วก็ดูสะอาดมากนะครับด้านบนนะครับไม่ว่าจะด้านบนหรือว่าภายในนะครับตัวกระจกนะครับมองข้างเนี่ยก็จะให้เป็นระบบปรับไฟฟ้ามาแล้วนะครับแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยมองข้างเนี่ยก็เป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกนะครับในรถเนี่ยขึ้นลงเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดมีระบบ central lock แล้วเนาะนะครับส่วนคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเนาะนะฮะก็อยู่ในระดับที่ปกติของการใช้รถนะครับแสนสี่ก็ถือว่าไม่ได้วิ่งมากเกินไปอ่ะลูกค้าดูโลโก้ตัวนี้ ปกติถ้ารถใช้งานหนักๆเนี่ยตัวนี้มันจะถลอกหมดละไอ้สีแดงๆตัวนี้นะครับตัวมันก็จะแบบ
ใช่ครับ
มันก็จะถลอกเนาะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ถลอกเลยครับเดิมๆอยู่นะครับยังสวยอยู่นะครับพวงมาลัยก็ยังสวยๆอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังอ่ะตุ้ยเปิดประตูให้เพื่อนๆดูข้างหลังหน่อย
ดูด้านหลังกันครับผม
โอเค
อ่าด้านหลังนะครับผมอ่าสี่ประตูยังไงก็ถือว่ากว้างแน่นอนครับผมเบาะผ้าด้านหลังนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับจากสีดำเนี่ยตัดด้วยสีแดงนะครับผมเป็นสีแดงตรงกลางแบบนี้นะครับถือว่ายังใหม่ครับผม
ครับผม อืม ครับ ใหม่เนาะก็เหมือนเหมือนกันสีโทนสีก็จะเป็นเหมือนกันกับด้านหน้า
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับเพิ่มความสปอร์ตด้วยตัดสีแดงเนาะ
ใช่ครับ
ครับอันนี้นั่งได้กี่คนครับตุ้ย
นั่งได้หนึ่งคน
สองคนนั่งได้ไหมครับ
นั่งได้ครับ
สามคน
นั่งได้ครับ
นั่งสี่ได้ไหม
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวคิดอีกทีนั่งสี่นั่งสี่นั่งสี่โอเคครับผม
นั่งสี่นั่งสี่ นั่งสี่เนาะ โอเคครับผมอ่ะข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเนาะปกติเนี่ยของเราก็จะให้ดูนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีนะครับตะเข็บประตูเนาะนะครับแต่ว่าพี่หนุ่มบอกนิดนึงนะคันนี้เราเพิ่งออกจากอู่สีมานะครับยังไม่ได้ลอกกาวกระดาษออกนะครับลูกค้าจะเห็นเป็นกาวกระดาษอยู่เนาะนะฮะตัวนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มจะไปทำความสะอาดให้นะครับแต่ให้ดูตรงเม็ดอาร์คนะครับตำแหน่งเม็ดอาร์คเนี่ยต้องเรียงแถวเดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอ่าก็จะมีฝุ่นนิดนึงเนาะนี่ฮะแบบนี้เลยแถวสวยๆแบบนี้ก็คือเม็ดอาร์คเดิมเนาะตะเข็บไม่มีแตกนะครับที่ลูกค้าเห็นเป็นสีน้ำตาลนี้คือเป็นกาวเนาะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะไปทำความสะอาดให้นะครับนะฮะอันนี้ประตูขวาอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังอ่ะตุ้ยเปิดด้านหลังให้ดูหน่อย
ครับผม ใช่ครับ ด้านหลังนะครับผม อ่ะอึ๊บ
อ่ะ
อ่ะโอเคครับผมด้านหลังนะครับก็เรียงสวยๆเหมือนกันนะครับผมก็จะมีค่ากราฟนิดนึงนะครับผมนี่อ่ะ
อืม เดี๋ยวคราบกาวตรงนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดให้เนาะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแต่เนี้ยเราให้ดูตำแหน่งนะครับต่างๆเนาะตัวยึดน็อตนะครับตัวนี้ครับนะฮะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูยึดน็อตประตูเดิมๆนะครับ อ่าไม่มีถอดไม่มีอะไรนะครับ ฮะตัวเนี้ยคือผมลืมบอกไปว่าระบบเครื่องเสียงเนี่ยเขาให้ลำโพงมาทั้งหมดหกตัวเลยนะครับ
โห
ด้านหน้าด้านหน้าสี่มี tweeter ด้วยครับตุ้ย
ครับผม โอ้โห
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีลำโพงให้อีกสองตัวนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เครื่องเสียงดังดีนะเนาะโอเค
อ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนี่ฮะ ตัวยึดน็อตนะครับฝาท้ายตัวนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับนี่ฮะเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมไล่มาที่หูจับฝาท้ายนะครับเดิมนะครับ อ่าเนี่ยเดิมหมดนะครับตำแหน่งยึดน็อตเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประตูฝั่งขวาเดิมครับท้ายเดิมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันอ่าแล้วก็พี่หนุ่มจะบอกว่าตัวนี้ตรงหัวเก๋งเนี่ย ของตัว X Series เนี่ย D-Max เนี่ยเขาจะให้ไฟเลี้ยวดวงที่สามมาด้วยนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับสวยครับตัวนี้สวยนะครับผมอ่ะตุ้ยเดี๋ยวดูประตูนี้ครับ
ครับผม อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อึ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะโอเคอ่ะมาดูด้านนี้ได้เลยนี่ครับผมก็เรียงสวยๆเหมือนเดิมครับผม อ่ายังไม่มีรอยแตกนะครับผมอ่านี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผม
โอเค อ่ะมาดูหน้าหน้าซ้ายกันนะครับอ่าหน้าซ้ายกัน
ด้านหน้าเลยนะครับ
นี่เลยครับหน้าซ้ายนะครับผมตำแหน่งเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ นะฮะเรียงแถวดีๆนะครับเข้าโค้งสวยๆแบบนี้นะครับตะเข็บตรงนี้ต้องไม่แตกนะครับอ่ะคราบกาวนะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกพอดีรถพี่หนุ่มเพิ่งทำสีมาเสร็จเนาะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะเก็บคราบกาวให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะไล่ลงมาเนาะนะครับสวยแน่นอนครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะไปดูข้างหน้ากันนะครับอันนี้ดูครบหมดละสี่ประตูนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญเลยนะครับที่พี่หนุ่มจะพามาดูนะครับก็คือตัวนี้คือห้องเครื่องครับโอเคอ่าห้องเครื่องเนาะ
Okay.
โอเคครับผม
ครับ ตัวนี้ Isuzu D-Max นะครับ X Series นะครับตัวนี้ใช้เครื่องขนาด
สองจุดห้าครับผม
สองจุดห้า ลิตรเนาะนะครับเป็นเครื่องนะครับ
ใช่ครับ
i-TEQ แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวที่อ่าเป็นเครื่องเทอร์โบเนาะนะครับ สองจุดห้า เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องตัวที่ทาง Isuzu เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ขับสนุกครับแล้วก็ประหยัดกว่าเครื่องตัวเดิมเนาะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่าตัวเดิมด้วยนะครับห้องเครื่องคันนี้นะครับพี่หนุ่มจะบอกว่าพี่หนุ่มชอบห้องเครื่องคันนี้มากเลยเพราะว่าห้องเครื่องคันนี้เดิมมากนะครับแล้วก็ดูแห้งๆมากนะครับประมาณนี้พี่หนุ่มชอบสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ตะเข็บนี้เลยนะตัวนี้ซับในนะครับฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยดูนะครับลูกค้าสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครบหัวน็อตไม่มีหมุนนะครับเดิมเลยไล่ลงมาเนาะนะครับน็อตเดิมนะครับหมุนนะฮะไม่มีหมุนเลยรูกลมๆนะครับหน้านี่เอ่ยนะครับเพจรถนะครับตาไก่ตรงนี้ต้องเป็นเดิมแบบนี้นะครับถ้าตาไก่ที่เป็นน็อตหรือว่าสกรูหรือว่าเปลี่ยนมาแล้วอันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้เดิมครับผมตาไก่เดิมนะครับรูเดิมกลมๆแบบนี้นะครับไล่มานะครับ อ่าเนี่ยครับคานหน้าสวยมากครับแล้วก็ดูแห้งๆนะครับคือภายในของตัวรถเนี่ยถ้าเป็นอีซูซุเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยห้องเครื่องนะครับกับภายนอกเนี่ยจะต้องคนละสีกันนะครับถ้าเป็นสีเงาๆเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้โอไม่โอเคเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเดิมเนาะนะครับอ่าดูตะเข็บไล่ลงมาเนาะนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับผมฮะไล่ลงมาเลย นี่ฮะเดิมนะครับคานหน้าเดิมดูกลมๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้ดู ภาพรวมในห้องเครื่องตรงนี้ห้องเครื่องอ่ะคือที่ผมชอบเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือห้องเครื่องดูแห้งๆนะครับดูสะอาดมากนะครับรถลำดับเดียวเขาใช้มานะครับดูแลมาค่อนข้างดีนะครับห้องเครื่องดีแล้วก็ดูง่ายๆครับอีซูซุเนาะถ้าเกิดรถเนี่ยใช้งานมาหนักเนี่ยตัวนี้มีปัญหาคือน้ำมันจะพ่นแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าดูสังเกตดูนะครับตัวนี้สะอาดมากไม่มีรอยน้ำมันพ่นมาเลยนะครับแล้วลองมาดูนะครับตรงประเก็นฝาวาล์วกันนะครับตรงด้านในด้านด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะดูสะอาดสะอาดแห้งๆเนาะดูไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยดูแลนะครับแล้วก็เข้าศูนย์มาอย่างดีเนาะนะครับแล้วก็พี่หนุ่มจะบอกว่าห้องเครื่องเนี่ยพี่หนุ่มยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเป็นห้องเครื่องเดิมที่พี่หนุ่มได้จากลูกค้ามาเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เดิม
แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับการันตีตัวถังให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาเรารับซื้อคืนให้
ใช่ครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับวันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ
ครับผม
เท่าไหร่นะ
เต็นท์ผมนะครับเต็นท์ของเราขายที่ราคา
อ่า
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม
ราคาพิเศษมากๆครับเพื่อนรถเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งได้เข้ามาเลยนะผมจะบอกว่าที่อื่นนะครับถ้าเป็น
ใช่ครับผม
X Series ตัวนี้เขาขายกันอยู่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าอันนี้พี่หนุ่มมาจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับอย่างที่น้องตุ้ยบอกก็คือ
ใช่ครับ
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูจากในเพจนะครับหรือว่าดูจากในโซเชียลของเราเนี่ยเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้เนาะ
อ่า
ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับตุ้ย
จัดได้ครับจัดได้ถึงสุดถึง สี่แสนสี่หมื่น บาทเลยครับผม
อะไรนะครับจัดได้เท่าไหร่นะ
สี่แสนสี่หมื่น บาทครับผม
ตุ้ยขายเท่าไหร่นะครับ
ผมขายอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเองครับ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าลูกค้าจัดเต็มนะครับเหลือเงินกลับบ้านได้นะครับผมอ่าอันนี้มีแคมเปญอีกอย่างหนึ่งก็คือฟรีดาวก็ได้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับเหลือเงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับผม
ใช่ อ่า โอเคครับผมคุ้มมาก
ซื้อรถแถมเงินซื้อรถแถมเงินนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็พี่หนุ่มจะบอกว่าตัวนี้ลูกค้านะครับเป็นรถบ้านเนาะมือเดียวเพราะฉะนั้นรถเราไม่มีแวตนะครับเป็นรถบ้านนะครับลำดับเดียวเลยนะครับผมนะฮะอย่างที่น้องตุ้ยบอกจัดไฟแนนซ์ได้สี่แสนกว่าเหลือเงินกลับบ้านได้นะครับผ่อนค่างวดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตุ้ย
เจ็ดพันกว่าบาทเองครับผม
เจ็ดพัน กว่าบาทลูกค้าครับลูกค้าขับรถเนี่ยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เนี่ยได้ขับสี่ประตูเลยนะครับนะฮะ
ใช่ครับผม
ดีมากเลยครับว้าวมากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดเนี่ยมีเพื่อนนะครับหรือว่าญาติๆท่านใดที่อยากได้เนี่ยแนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวผมมีค่านำพาให้นะครับผมฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มนะครับมีรถเข้าใหม่ยังไงพี่หนุ่มจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับวันนี้นะครับผมนะครับพี่หนุ่มนะครับกับน้องตุ้ยเนี่ย
ผม ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ